โอ้ลูกบาสกระเด็นมาโดนหัว เออ what what ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาวีเกมมิ่งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมวันนี้เราการทำ challenge นะครับ ซึ่งเราก็จะมาทำคลิปห้ามหาที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ โอเค เริ่มมาเลยก่อนจะไปดูก็กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง นะครับอย่าคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าอยากให้คลิป อืม อืมอะไรบิดมอเตอร์ไซค์ เออเอ๊ยังเป็นแค่ออเดิร์ฟ ยังเป็นแค่ออเดิร์ฟอันนี้ให้แค่สามดาวพอเนี่ย เอาไปดิ อุ้ย เกเล่นบาร์เล่นเกม
อาบน้ำไปเลย
What What อ๋อเดิฟอันนี้ เฮ้ยอันนี้ห้าดาวอันนี้ห้าดาวเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ ตุ่มอ้อ อันนี้เอาไปเลยสี่ดาว ไปมา เตะแล้วก็เฟลใช่ไหม คิดไว้แล้ว อันนี้ให้ไปแค่เจ็ดดาวพอเจ็ดดาวกินนะคลิปต่อไป คลิปนี้มา คลิปต่อไป อุ้ยคลิปนี้เป็นอะไรตัดผมหมอ คลิปนี้เป็นเดอะโอมแนนอะไรนะเขาอ่านไม่ออกครับ ตัดผมแบบใหม่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นผมไหม แชร์ไปครับผมอยากให้ท่านแชร์ คุณผู้ชมเห็นผมใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ถ่ายแล้วหัวล้านไปเลยอะ อันนี้ให้ไปเลยแปดดาวโอเคต่อไป ไป ลุด เชีย เจ็บแทน นะ อันต่อไป โอ้โห โอ้เจ็บแทนโอ้เจ็บแทน เจ็บแทนโอ้เจ็บหัว ประมาณสามดาวครึ่งสามดาวจุดห้า อันต่อไปวุดเด็กแก เสียวมันจะไม่หาดไปแล้ว กระจกเหรอ กระจกเหรอ เช็ดกระจกแล้วล่วงโอ๊ต เช็ดกระ เมื่อกี้มันเช็ดกระจกแล้วล่วงโอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ